วันนี้นะคะมินจะมารีวิวเตียงราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แต่เป็นเตียงที่ไม่มีใครอยากนอนค่ะ อุ้ยนี่นี่นะมันปรับที่เอวมินละ
อ่า
ก้นมินหนักละ
แสดงว่าตรงนี้หนักเยอะ
เฮ้ย ก้นมินลง ก้นมินลงจริงจริงจริง
ใช่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตาม curve ของตัวเราสรีระของเราเลยค่ะ สามารถปรับเอียงได้ด้วย ในขณะที่เรายังนอนคว่ำอยู่
อ๋อ คว่ำอยู่
มันจะป้องกันการเกิดพวกปอดแฟบในคนไข้ที่ต้องนอน
อ๋อ
คว่ำนานๆเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือมันเป็นระบบมอเตอร์ไดขับเคลื่อนได้เหมือนกันกับเราขับรถยนต์ได้เลยอะค่ะ ข้างหน้าจะชนแล้วตกใจ ฉันยังไม่กดเบรกเลย เราปล่อยมือปุ๊บ ระบบหยุดอัตโนมัติเองในตัวเลยค่ะ
มีเพจอัตโนมัติด้วยทุกคน
ใช่ค่ะ save คนไข้ไปในตัวเลยค่ะ คุณมิ้นคะ คุณมิ้นคะ <laughs> ใจเย็นค่ะ อันนี้ อันนี้คือมาให้ทดลองนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ให้มานอนจริงค่ะ คุณมิ้นค่ะ
วันนี้นะคะมิ้นจะมารีวิวเตียงราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาทที่ไม่มีใครอยากนอนค่ะ โดยเจ้าเตียงนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อผู้ป่วยระยะวิกฤตทางเดินหายใจ เพื่อให้คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่เกิดแผลกดทับค่ะ โดยเจ้าเตียงราคา หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนี้นะคะ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ชั้น ห้า ของโรงพยาบาลธนบุรี ที่แผนกผู้ป่วยวิกฤตระบบทางเดินหายใจเจ้าเตียงนี้จะหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันอัจฉริยะจริงไหม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปพบกับพี่พยาบาลที่จะมาเล่าเรื่องราวของเตียงนี้ให้เราฟังกันค่ะ โอ้โห เตียงนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็เย็นก้นมากเลยค่ะทุกคน โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นใครคะเนี่ยมานั่งที่เตียงฉันได้ไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณมิ้นท์น่ะลองเป็นคนไข้หนึ่งวันแล้วนอนดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
ใช้ก่อน มินลองมินขอไม่เป็นคนไข้ได้ไหมคะ ไม่แค่ขอเป็นคนแบบมาลองซื้อเตียงอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ เหมือนเราจะซื้อรถเนาะ เราก็ต้องเทสก่อนว่ามันเป็นฟังก์ชันยังไงเนาะ เตียงของเราพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ก
อันนี้เป็นเตียงแบบไหนคะสำหรับใคร
็ สำหรับคนไข้ที่นอนติดเตียงระยะเวลานานๆหรือสำหรับหลังการผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง
อ๋อ
และก็เส้นประสาทพวกนี้ค่ะที่ต้องนอนในท่าเดิมนานๆ
ฮะ
มากกว่า หกชั่วโมง
อืม
จะมี สี่ ฟังก์ชันการใช้งานของโหมดที่นอนลมเนาะ อันแรกก่อนเลย Optimize Mode มันจะเป็นโหมดที่จะ balance น้ำหนักตามตัวของคนไข้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมิ้นขอลองขึ้นได้ไหมคะตื่นเต้นจัง
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองขึ้นนะคะเดี๋ยวหนูลอง
เตียงสบายมาก มันเย็นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะมันเย็นมากค่ะ เพราะว่าผ้าตัวนี้ระบายความเย็นในตัวได้ด้วยค่ะ แล้วก็
ไมโครบีท
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
ที่มินอ่านมา
เครื่องกำลังประเมินน้ำหนักให้อยู่ค่ะว่าน้ำหนักควรจะ balance ตรงไหนที่จะเสริมขึ้นตอนนี้เตียงลมกำลังทำงานอยู่
อ๋อ มินรู้สึกได้เลยว่าตอนเนี้ยเตียงลมมันกำลังวิ่งรอบตัวมินเหมือนว่าเหมือนเป็นเครื่องสแกนอะอุ้ยนี่นี่นะมันปรับที่เอวมินละก้นมินหนักละ
อ่า แสดงว่าตรงนี้หนักเยอะ
เฮ้ยก้นมินลงก้นมินลงจริงจริงจริง
ใช่เนี่ยค่ะ มันจะเป็นตาม curve ของตัวเราสรีระของเราเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีการหมุนเวียนของระบบในตัวมันนะคะ ก็จะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในร่างกาย ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของคนเราอะค่ะ ไม่เกิดการฝ่อลีบหรือว่าเกิดแผลกดทับอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนไข้ที่นอนในผู้ป่วยวิกฤตนานๆเนี่ย มันก็จะเกิดมาด้วยปัญหาภาวะแทรกซ้อนอย่างนี้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาเพิ่มขึ้นด้วย อ้าว คุณมิ้นคะ คุณมิ้นคะ <laughs> ใจเย็นค่ะ อันนี้ อันนี้คือมาให้ทดลองนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ให้มานอนจริงค่ะ คุณมิ้นค่ะ <laughs> โหมดที่สองก็จะเป็นโหมด prone position นะคะ ก็คือโหมดนอนคว่ำที่จะใช้ในคนไข้ที่มีภาวะหายใจล้มเหลวฉับพลัน อ่า เดี๋ยวคนไข้นะคะจะ
เออ
จะต้องขยับบริเวณหน้าอกให้อยู่ตรงตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะ กลางอกโดนตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้นะคะแต่ปกติแล้วคนไข้ที่นอนท่าคว่ำอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
จะไม่ค่อยรู้สึกตัวแล้วอะค่ะ พอเปิดโหมด prone ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะประมวลแล้วก็ตีตามอัตราการหายใจของคนไข้ได้เอง
คือตอนหายใจอะ เป็นเรื่องจริงที่มันไม่กด ไม่กดหน้าอกเราเลยอะ คือเหมือนตอนเราหายใจอะ มันจะไปด้วยกันอย่างนี้เลยอะ เหมือน miracle เนาะ แต่มันก็คือ miracle ที่เรียกว่าเทคโนโลยีอะค่ะทุกคน
โดยปกติฟังก์ชันตัว Prone Position นะคะ
ค่ะ
เราจะใช้คู่กันกับตัว Automatic Lateral Therapy สามารถปรับเอียงได้ด้วย ในขณะที่เรายังนอนคว่ำอยู่
อ๋อ ความอยู่
มันจะป้องกันการเกิดพวกปอดแฟบในคนไข้ที่ต้องนอน
อ๋อ
คว่ำนานๆเนี้ยค่ะ
เอียงได้กี่องศา
เอียงได้ถึง สามสิบ องศาเลยค่ะ เตียงนี้
แล้วเราจะไม่หล่นเหรอคะ
ไม่หล่นค่ะ เรามี safety ค่ะ
ใช่ไหม
เรามี safety มันมีอุปกรณ์ช่วยในการที่จะบล็อกคนไข้ไม่ให้เกิดการพลัดตกหดล้มตกเตียงค่ะ
เหมือนแบบล็อกเราไว้ในช่องช่องนี้เลยอะ ถ้าเป็นเตอร์ติดก็คือเป็นเตอร์ติดที่ลงล็อก
ก่อนที่เราจะไปโหมดการยืน ในโหมดที่นอนลมก็จะเหลืออีกสองฟังก์ชันนะคะ ก็คือ
ยังเหลืออีกเหรอคะ
ยังเหลืออีกค่ะ มันมีสี่ฟังก์ชันการใช้งานเนาะ ก็จะเหลือที่โหมด Max ไว้สำหรับใช้ในการทำหัตถการคนไข้อะค่ะ ที่นอนลมมันจะดันขึ้นแล้วเต่งตึงทั่วบริเวณค่ะ
อ๋อ
คุณหมอเขาก็จะได้ให้ทำหัตถการได้สะดวกสบายมากขึ้น
หัตถการคืออะไรอะคะ
อย่างเช่นการจะต้องใส่สายสวนต่างๆในร่างกายของคนไข้ ใส่สายสวนปัสสาวะ ใส่สายให้น้ำเกลือ หรือว่าใส่สายเพื่อการล้างไตหรือการเจาะน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ทำหัตถการได้สะดวก เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโหมดที่เป็นตัว Optimize มันจะยุบลงไปใช่ไหมคะมันก็จะมองไม่เห็นเนื้อสรีระของคนไข้ได้เต็มส่วน
อ๋อ ตอนนี้รู้สึกแล้วว่ามันกำลังดันอยู่
มันจะแข็ง อ่า มันจะเป็น
จริง
มันจะเป็นนอนราบ แต่ระยะเวลาในการแข็งตัวของเตียงตัวนี้มันจะจำกัดแค่ สามสิบ นาทีนะคะ
ๆทำไมอะคะ
ก็เพื่อลดแรงเสียดทานของคนไข้ค่ะ อีกโหมดนึงก็คือโหมด mobile ก็จะใช้ในการเคลื่อนย้ายคนไข้เพื่อที่จะเปลี่ยนเตียง หรือว่าเราจะไปทั้งเตียงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเตียงตัวนี้มาพร้อมตัวที่มันเป็นตัวเคลื่อนย้ายได้ในในเตียงของมันเลยก็คือระบบ
อ๋อ คือสมมติ
motor drive
เห็นบอกว่ามอระบบมอเตอร์นี่ก็มีความพิเศษเช่นกันซึ่งมันไม่ได้ช่วยเฉพาะเราเนาะคนไข้แต่ว่ามันช่วยบุคลากรด้วย
มีความพิเศษ ใช่ค่ะ บุคลากรได้ได้ด้วยค่ะ
เล่าค่ะ
จากปกติเวลาเราจะเคลื่อนย้ายคนไข้วิกฤตอะอุปกรณ์จะเยอะแยะเนาะเดี๋ยวจะเครื่องช่วยหายใจน้ำเกลือนั่นนี่นู่นเวลาเข็นก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่เปย์ค่ะช่วยเข็นอย่างน้อยขั้นต่ำสองคนถึงสามคนขึ้นไปไหนจะเจ้าหน้าที่พยาบาลที่จะต้องมาช่วยจับอุปกรณ์ต่างๆอีกเนี่ยค่ะ
อืม กี่คนคะ อ๋อ
ก็จะค่อนข้างจะใช้บุคลากรค่อนข้างจะเยอะอ่า
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็คือมันเป็นระบบ motor drive ขับเคลื่อนได้เหมือนกันกับเราขับรถยนต์ได้เลยอะค่ะ ใช่ค่ะขับคนเดียวได้เลยค่ะสบายสบาย
เฮ้ย เฮ้ย
ชิวๆถ้าเกิดว่ามันมีระบบ safety mode ด้วยนะคะสมมุติเราตกใจเออข้างหน้าจะชนแล้วตกใจฉันยังไม่กดเบรกเลยเราปล่อยมือปุ๊บระบบหยุดอัตโนมัติเองในตัวเลยค่ะ
มีเพจอัตโนมัติด้วยทุกคน
ใช่ค่ะ save คนไข้ไปในตัวเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับคนไข้ที่มีตัวสูงยาวถึงสองเมตรได้ก็สามารถนอนได้โดยไม่ต้องงอขาเข้ามาค่ะเตียงเตียงนี้นะคะรับน้ำหนักได้ถึงสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยค่ะ ไหนๆเราก็นอนมาทั้งวันและต่อไปเราจะเข้าสู่ step การยืนนะคะเหมือนหลังคนไข้ที่นอนนานๆเราก็จะมีการฟื้นตัวตั้งแต่เริ่มฝึกนั่งแล้วก็สู่การยืนเนาะเป็น step ต่อไปนะคะคุณมิ้น
อ๋อ ซึ่งเตียงนี้ช่วยด้วย
ช่วยได้ค่ะ
อื้อหือเตียงมันเอียงลงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้เท้าถึงพื้น แล้วก็คุณมิ้นก็กดกดขึ้นได้เลย ใช่ค่ะแล้วมันก็จะดัน
เฮ้ย
ทำให้คนไข้ไม่ต้องออกแรงในการลุกขึ้น
ลุกขึ้นจริงๆอ๋อ
พยาบาลก็จะใช้แค่คนเดียวไม่ต้องมีคนพยุงสองคน ค่ะ
เฮ้ย
เหมือนในช่วงแรกที่เราจะฝึกเดินเนี้ยค่ะเหมือนขาเราจะยังไม่ค่อยมีแรงฉะนั้นมันก็เสี่ยงต่อการที่จะล้มได้ ตัวนี้มันก็จะช่วยให้เราดันไปจนสุดแล้วก็พิงพยุงได้
ดูสิ
นะก็สู่ step การยืนได้อย่างสมบูรณ์ อันนี้คือการ recovery ของคนไข้ในผู้ป่วยวิกฤตประมาณนี้
มัน recovery แล้ว อย่างนี้ปกติเขา recovery แบบนี้ได้ไหมคะ
<laughs> อันนี้ก็เฉิดฉายไปนะคะ <laughs> recovery ค่อนข้างจะ advance มากแกนี้ ประมาณนี้ค่ะ โดยปกติการฟังก์ชันการใช้งานของเตียง
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
มันก็จะเริ่มตั้งแต่ step ที่เราวิกฤตจนไม่รู้สึกตัวจนยันกลับสู่ภาวะปกติของคนไข้ประมาณนี้ค่ะ
ปกติคนไข้ถ้านอนเตียงนี้จะนอนนานประมาณไหนคะ
มากกว่าสองสัปดาห์ขึ้นไปอยู่แล้วค่ะอืมใช่ค่ะ
อืม
บางคนก็เป็นเดือนเลยก็มี แล้วพอนอนติดเตียงอย่างนี้นานๆ มันก็จะรู้สึกว่าไม่เคยได้ขยับขาเลย พอ step แรกในการกว่าจะมาก้าวขาเดิน
อ๋ อ
ก็ต้องมานั่งห้อยขาก่อน โดยปกติว่าจะใช้นักกายภาพบำบัดมาช่วยพยุงอย่างน้อย
อ๋อ
สองคนขึ้นไป แต่อันนี้มันก็จะง่าย คือสามารถทำใน ไอ ซี ยู ได้เลย ไม่ต้องรอไป recovery ข้างบนวอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเลยค่ะวันนี้ได้รับความรู้เป็นอย่างมาก เราหวังว่าเราจะไม่ต้องเจอกันที่ห้องนี้
ค่ะแล้ว
อีกต่อไปนะคะ
ได้ค่ะ ขอให้คุณมิ้นหายไวๆค่ะ
ไม่ใช่สิ ขอให้คุณบินไม่ป่วยสิ
อ๋อ โอเคโอเค
อะไร
โดยปกติแล้วเจอแต่คนไข้ไม่ค่อยเจอคนที่ คนที่ปกติ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย